แล้วเรามาหาชุดที่เหมาะสมกันเลยนะคะ ทำไม อยากปรับกล้องอ่ะ
เล่นไปเดี๋ยวพ่อถ่ายฮะ
แล้วเราก็ เลือก นะคะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ โอ้ย ว้าวสวยอ่ะ ชุดนี้ ชุดนี้ ว้าว ชุดเดิม ก็ไม่โอเคอีก ว้าว เดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวปิด อินเทอร์เน็ตก่อนเลย อินเทอร์เน็ตอ้าว ทำไมไม่เข้าอ่ะ
ใจเย็น เครื่องมันแก่แล้วลูก
ปิดแล้วนะ เดี๋ยวมาปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะ
ปิดเพื่ออะไรคะ
อ๋อปิดเพื่อไม่ให้เล่น เว้ยไม่ใช่ ปิดเพื่อไม่ให้โฆษณาค่ะ ขี้เกียจตัวเลือกเลย
อันนี้ใช่โฆษณาไหมคะ
หนูไม่ได้เป็นคนดังถึงขนาดนั้นนะ
มันก็มีโฆษณาไปเลย มันก็มีโฆษณา
ก็หนูเพิ่งปิดไปเมื่อกี้ นี่นะคะเดี๋ยวเรามา เลือกเสื้อผ้า เสื้อผ้าจะเป็นไหนก็เอ้ยไม่ใช่เสื้อผ้าจะทำรูปอะไรก็ได้นะคะ โดยวิธีเลือกเสื้อผ้าให้เราเลื่อนเข้าไปแบบนี้ แต่อย่ากดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ ก็อยากให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ เสื้อ จะประมาณนี้ไหม นี่เสื้อก็จะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ เอาสวยๆหน่อยแล้วกัน <laughs> เสียเวลาอยู่เลือกที่ผ้านี่แหละพ่อ <laughs> เสื้อ เอากางโปรงดีกว่า โปรง
มันหายเหม็นยังเราไปเปิดประตูร้อน
มาเปิดประตูให้ย่ากันแป๊บนึงไป
ร้อน เปิด